ห้า พฤติกรรมเสี่ยง ไขมันพอกตับ รู้ไว้ก่อนเป็นมะเร็งตับ คุณเคยคิดไหมครับว่าทำไมบางคนไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไม่ปาร์ตี้กลางคืน แต่วันหนึ่งกลับถูกหมอบอกว่าคุณเป็นไขมันพอกตับ ใช่ครับ เพราะโรคนี้มันไม่ได้เลือกเฉพาะคนอ้วนหรือคนดื่มเหล้าอีกต่อไปแล้ว แต่มันเลือกคนที่ใช้ชีวิตประจำวันแบบไม่ระวัง โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา นายแพทย์เจต บุญยวงศ์วิโรจน์หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อหมอเจด รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมา และเจ้าของเพจสุขภาพหมอเจดได้ออกมาเตือนว่าคนไทยหนึ่งในสี่ตอนนี้ มีไขมันพอกตับ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวเลย เพราะโรคนี้ไม่มีอาการในช่วงแรก แต่พอรู้ตัวอีกที มันอาจลุกลามจนกลายเป็นตับแข็ง หรือมะเร็งตับไปแล้ว หมอเจดบอกว่าจริง ๆ แล้วต้นตอของไขมันพอกตับ มันมาจากพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเราเองนี่แหละ และนี่คือ ห้า พฤติกรรมที่ทำทุกวัน แต่กำลังทำร้ายตับแบบไม่รู้ตัว ข้อแรก กินหวาน กินแป้ง กินจุกจิก ฟังดูธรรมดาใช่ไหมครับ ก็แค่กินขนมเองไม่ได้ดื่มเหล้าสักหน่อย แต่ขนมหวาน น้ำอัดลม น้ำผลไม้ขวด น้ำเชื่อม ทั้งหมดนี้คือน้ำตาลฟรุกโทส ที่ตับต้องรับมือโดยตรง ร่างกายส่วนอื่นใช้ไม่ได้ สุดท้าย ตับเลยต้องแปรรูปน้ำตาลพวกนี้ให้กลายเป็นไขมัน และเก็บไว้ในตัวเอง พอกินทุกวัน ตับก็กลายเป็นโกดังเก็บไขมันชั้นดี โดยที่เจ้าของร่างไม่รู้ตัวเลยสักนิด ข้อ สอง นั่งทั้งวันไม่ค่อยขยับ ทำลายตับไม่แพ้เหล้าเลยครับ คนทำงานหน้าคอมทั้งวัน เลิกงานกลับบ้านก็นั่งดูซีรีส์ นอนเลื่อนมือถือ ร่างกายแทบไม่ได้เผาผลาญอะไรเลย น้ำตาลในเลือดไม่ได้ถูกใช้ไป กลายเป็นไขมันลอยอยู่ในกระแสเลือด แล้วบางส่วนก็ย้อนกลับเข้าตับอีก เหมือนเรามีท่อน้ำเสียต่อเข้าโรงงานตับ แล้ววันหนึ่งโรงงานนั้นก็ล้นจนพัง ข้อ สาม กินดึก นอนดึก รู้ไหมครับว่าตับของเรามีนาฬิกาชีวภาพเป็นของตัวเอง มันรู้เวลาได้ว่าเมื่อไหร่ควรพัก เมื่อไหร่ควรเผาผลาญไขมันหรือผลิตน้ำดี แต่พอเรากินดึกนอนดึก นาฬิกาในตับจะรวนทันที พอมันทำงานผิดจังหวะ การเผาผลาญก็รวนตาม ไขมันสะสมในตับเพิ่มขึ้นทุกวัน และยังรบกวนระบบอื่น ๆ ทั้งลำไส้ กล้ามเนื้อ และฮอร์โมนอีกด้วย เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่ากินดึกแค่บางวันไม่เป็นไร มันสะสมทุกวันจริง ๆ ครับ ข้อ สี่ อ้วน น้ำหนักเยอะ หรือมีโรคประจำตัวอย่างเบาหวาน หรือภาวะดื้ออินซูลิน กลุ่มนี้คือคนที่ตับเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา ร่างกายจัดการน้ำตาลไม่ได้ดี พอมีไขมันพุงไขมันช่องท้อง ก็ยิ่งส่งกรดไขมันเข้าไปในตับเพิ่ม เหมือนเติมน้ำมันลงกองไฟ สุดท้ายตับอักเสบเรื้อรังและเสื่อมเร็วกว่าคนปกติหลายเท่า ข้อ ห้า ไขมันพอกตับไม่เจ็บไม่เตือน แต่พอรู้ตัวอีกที มักสายไปแล้ว นั่นคือความน่ากลัวที่สุดครับ เพราะในช่วงแรกเราอาจรู้สึกแข็งแรงดี แต่จริงๆ แล้วตับกำลังสะสมไขมันทุกวัน จนวันหนึ่ง มันกลายเป็นตับแข็งหรือมะเร็งตับ พอถึงจุดที่เริ่มมีอาการเช่น ปวดตับ ท้องโต ตัวเหลือง แปลว่าตับพังไปแล้ว เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนั้นมันไม่ใช่แค่ลดน้ำหวานและจะหายได้อีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นอย่ารอให้มันเตือนก่อนครับ เริ่มจากสิ่งง่ายๆที่ทำได้ทุกวันเลย ลดของหวาน ของมัน ของทอด ลดน้ำอัดลม น้ำผลไม้ขวด ขยับตัวทุกวัน เดิน ปั่นจักรยาน หรือออกกำลังเล็กน้อยก็ได้ นอนให้พอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ตรวจสุขภาพตับอย่างน้อยปีละครั้ง โดยเฉพาะถ้ามีพุง หรือเป็นเบาหวาน และถ้าอยากเสริมอาหารที่ช่วยตับ หมอเจดแนะนำโคลีน ซึ่งได้จากอาหาร เช่น ไข่ ตับ ปลา และถั่วต่างๆ ช่วยขับไขมันออกจากตับ และโอเมก้า สาม ช่วยลดการอักเสบในตับ อย่าลืมนะครับ ตับเราไม่ได้พังเพราะเหล้าอย่างเดียว แต่มันพังได้ เพราะของหวาน ของมัน และชีวิตที่ไม่ขยับ อย่ารอให้มันเตือนก่อน ตรวจหน่อย ดีกว่ารู้ตัวตอนสาย เพราะตับเรามีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นครับ